ข้างหลังนี้ก็คือ Tata Young นั่นเองครับ วันนี้เธอเรียกว่าสวยและก็เซ็กซี่มากเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับ เราจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์กับทาทานะครับ สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับสวัสดีครับผม คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณ Tata Young แล้วครับ
สวัสดีค่ะอินไซ
คุณ Tata Young ถามหน่อยเถอะ ช่วงหลังเนี่ยคุณ Tata Young เนี่ยเรียกว่า go inter มาก ๆ เลย แล้วก็อีเวนต์ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเป็น music event ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย คิดไงบ้างครับ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ เพราะว่าการที่จริงๆ แล้วทุกคนมาร่วมสนุกกันเนี่ยก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าการมาร่วมสนุกด้วยกันและยิ่งได้ทำบุญด้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ไงคะแล้ว
ใช่
MTV ก็จริง ๆ แล้วคือจัดงานนี้มาเนี่ยทุก ๆ ปีอยู่แล้ว ภายในปีหนึ่งเนี่ยเขาต้อง plan ทุกอย่าง แล้วอยู่ดีๆมีเวลาเหลืออีก6อาทิตย์อ่ะก่อนที่จะถึงอันนี้แล้วแบบว่า
ครับ
ตุ้มเปลี่ยนหมดเลย แล้วมาทำเพื่อ ผู้ที่ประสบภัยจากสึนามิด้วยค่ะก็เลยยิ่งรู้สึกดีเข้าไปใหญ่เลย
นี่ผมขอยุ่งหน่อยนะคนคงอยากรู้ว่าชุดที่ใส่เนี่ย
ได้
ใครเป็นคนคิดของอะไรครับ
เป็นของคุชชี่ค่ะ
ของกุชชี่โอสวยมาก
ค่ะ
สวยมากเลยครับ enjoy นะครับผม good luck ครับ สวัสดีครับ โอ้โห นั่นคือสาวน้อยมหัศจรรย์ Tata Young ของเรานั่นเองนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นใคร
อืมใช่แล้วงานนี้
ดูคุณทาทาคุณเอ๋ยไม่ใช่คุณทูนหัว <laughs> สวยจริงๆ
แหมเมื่อกี้พี่ปอสัมภาษณ์นี่ไม่ได้มองหน้าเขาเลยนะคะ
สวย ไม่ นี่คุณแพรคุณพูดกันได้ไง เดี๋ยวผมก็เจอซูแล้วคุณ
แต่งานนี้นะคะแบบว่าเป็นปลื้มใจมากเลยเพราะว่ามีทั้ง